ตอนที่ 10 คัมภีร์ลับเลือดมังกรตอนที่ 1 เมืองอูซันณคฤหาสน์ตระกูลบาลุก ฮอกเพิ่งทานอาหารเช้าเสร็จได้ไม่นานนัก และกำลังนั่งพักผ่อนอยู่บนโซฟา อ่านหนังสืออย่างสบายใจ จู่ๆก็ปรากฏเงาเลือนลางเข้ามาในคฤหาสน์ เป็นลินเล่กับฮิวแมนนั่นเอง ทั้งสองคนรีบเร่งมาตลอดทางกลับมาจากเมืองเฟนไล ในขณะนั้นทั้งสองคนมีใบหน้าที่ตื่นเต้น จนไม่อาจควบคุมได้ ลินเล่เริ่มตะโกนมาแต่ไกล ท่านพ่อข้ากลับมาแล้ว ท่านลอร์ดฮอก ฮิลแมนก็ตื่นเต้นเช่นกัน ฮอกเงยหน้าขึ้นพอเห็นสีหน้าที่ตื่นเต้นของลินเล่และฮิลแมน เขาก็มีลางสังหรณ์ดีๆ เขาลุกขึ้นยืนทันที จ้องดูลินเล่และฮิลแมน และเสียงสั่นขณะพูด การสอบคัดจอมเวทเป็นยังไงบ้าง ตระกูลบาลุกล้มลุกคลุกคลานมานานมาก ตระกูลเก่าแก่นี้ต้องการคนที่ยิ่งใหญ่กลับมาฟื้นฟูให้รุ่งเรืองเหมือนในอดีต ท่านลอร์ดฮอก สถาบันเอิญน่ะ เป็นสถาบันเอิญลินเล่ได้รับการยอมรับจากสถาบันเอิญ ฮิลแมนพูดอย่างตื่นเต้น ดูเหมือนฮอกแทบกลายเป็นรูปปั้นไปแล้ว ชั่วขณะนั้นฮอกรู้สึกเหมือนว่าสมองของเขาขาดออกซิเจนกระทันหัน เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างโล่งไปชั่วขณะ เอิญขอรับท่านลอร์ด ท่านลอร์ด ฮิลแมนต้องเรียกถึง2 ครั้ง ฮอกค่อยๆรู้สึกตัวทันใดนั้นเขารีบเดินตรงไปหาลินเล่และฮิลแมน พูดด้วยน้ำเสียงที่รู้สึกเหลือเชื่อว่า เอิญเจ้าเพิ่งบอกว่าสถาบันเอิญใช่ไหม ตอนนี้ในตาฮอกเบิกกว้าง ท่านพ่อนี่ไง จดหมายยอมรับตัวจากสถาบันเอิญ ลินเล่ยื่นจดหมายรับตัวให้บิดาของเขาตรงๆฮอกตะลึงไปชั่วขณะจากนั้น รับจดหมายสีแดงและแกะจดหมายข้างใน เขาอ่านจดหมายอย่างระมัดระวัง ชื่อหลายคำสีแดงสด ปรากฏเด่นชัด สถาบันเอิญลินเล่ 555 บรรพบุรุษของตระกูลบาลุก พวกเรามีความหวังอีกครั้งแล้ว ทันใดนั้นฮอกก็เงยหน้ามองฟ้าและหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง หัวเราะมากจนเขาสั่นไปทั้งตัว จนกระทั่งน้ำตาเริ่มไหล ตระกูลบาลุกของเรามีความหวังขึ้นมาอีกครั้งแล้ว การหัวเราะอย่างบ้าคลั่งจนน้ำตาไหล ทำให้ลินเล่ตกตะลึงไปหมดแล้ว ท่านพ่อ ลินเล่พูดเบาๆเกรงว่าจะเป็นการรบกวนพ่อของเขา ลินเล่ไม่เคยเห็นพ่อของเขาแสดงอาการอย่างนั้นมาก่อน และน้ำตาของผู้เป็นพ่อที่หลั่งไหลทำให้หัวใจของลินเล่สั่นเช่นกัน พ่อบ้านแอชลีย์ออกมาดูเช่นกันเขาเองก็ตะลึงกับกิริยาของฮอก แอชลีย์ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ฮอกสูดหายใจลึก จากนั้นมองดูลินเล่ตาของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกตื่นเต้น เยี่ยม ทำได้ดีมาก ฮิลแมนลุงแอชลีย์ฮอกมองพวกเขาทั้งสอง คืนนี้ข้าจะเป็นเจ้าภาพจัดงานเลี้ยงฉลอง เร็วเข้าไปเตรียมงานเลี้ยงในคืนนี้กันข้ามีความสุขมากจริงๆ มีลูกอย่างนี้ ต่อให้ข้าต้องตายไปข้าก็สามารถสู้หน้าบรรพบุรุษตระกูลบาลุกด้วยความภูมิใจได้ ขอรับท่านลอร์ดฮอก ฮิลแมน และแอชลีย์รับคำ จี๊ดจี๊ดทันใดนั้นหนูเงาน้อย บีบีก็พุ่งออกมาจากในเสื้อลินเล่ มันกระโดดขึ้นไปบนไหล่ของลินเล่ จ้องมองฮอก ดวงตาน้อยๆของมันเต็มไปด้วยความโกรธ ด้วยการรับรู้อารมณ์ของหนูเงาน้อยผ่านจิตใจ ทำให้ลินเล่ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี กลับกลายเป็นว่าหนูเงาน้อยหลับอยู่ในอ้อมอกลินเล่ แต่เสียงหัวเราะลั่นของฮอกทำให้มันสะดุ้งตื่น ลูกหนูเงาจะใช้เวลาส่วนใหญ่งีบหลับ ตอนนี้มันจึงโกรธมากเป็นธรรมดา หนูเงาอสูรเวทหนูเงาใช่ไหม พอเห็นหนูเงาน้อยกับลินเล่สีหน้าของฮอกเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด ท่านพ่อ ลินเล่กลัวว่าพ่อของเขาจะตีมัน ดังนั้นเขารีบพูด หนูเงาน้อย และข้ามีสัญญาผูกวิญญาณกันนะดูเหมือนฮอกสะดุ้งเหมือนถูกฟ้าผ่า เขาจ้องมองอย่างตกตะลึง นี่เจ้ากำราบฝึกหนูเงาอสูรเวทให้เชื่องได้ด้วยเหรอเนี่ย มีสองวิธีฝึกอสูรเวทให้เชื่องได้ก็คือ 1. ใช้กำลังกำราบมัน และ 2. ใช้เวทสัญญามัดวิญญาณ ปกติฮอกจะรู้เป็นอย่างดีว่ากำลังกายของลินเล่ยังอ่อนอยู่มาก และแม้แต่หนูเงาที่อ่อนแอที่สุดก็ยังมีพลังระดับ 3 และนอกจากนี้ไม่มีทางที่ลินเล่จะมีเวทผูกวิญญาณ เรื่องนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ ขอรับ ท่านพ่อข้าฝึกมันให้เชื่องแล้ว ลินเล่พูดจริงจัง ฮอกแค่รู้สึกว่าลูกของเขาดูเหมือนจะเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเปลี่ยนแปลงสิ้นเชิง ท่านลอร์ดฮอกลินเล่ฝึกหนูเงานี้ให้เชื่องได้จริงๆ ข้าเป็นพยานได้หนูเงาน้อยนี้ยังเป็นต้นเหตุที่ในวันก่อนๆนั้นลินเล่ถึงได้จับสัตว์ป่าไปเป็นอาหารสัตว์ที่น่ารักอยู่บ่อยๆ มันอยู่ที่ลานด้านหลังของคฤหาสน์นี้เอง ฮิลแมนอธิบาย เขาเอาอาหารไปเลี้ยงสัตว์เลี้ยงนี่เหรอ ฮอกคิดอยู่ชั่วครู่ จากนั้นจ้องมองลินเล่อย่างเหลือเชื่อ อสูรเวทหนูเงาตัวนี้ คือสัตว์เลี้ยงน่ารักที่ลูกบอกพ่อว่า เอาอาหารไปเลี้ยงมันที่ด้านหลังคฤหาสน์ใช่ไหม ลินเล่พยักหน้า ฮอกไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดี สัตว์เลี้ยงน่ารักคือ อสูรเวทตัวหนึ่งหรอกเหรอนี่ แม้ว่าเขาจะมีคำถามมากมาย เรื่องที่ลินเล่ทำสัญญากับหนูเงาได้ยังไง แต่ฮอกไม่กังวลเรื่องนี้มากนัก ตอนนี้เขาอารมณ์ดีสุดๆ ดีล่ะ เรื่องนี้เอาไว้ก่อน ลุงแอชลีย์ฮิลแมน ไปพาทหารยามมาเตรียมงานเลี้ยงเดี๋ยวนี้ คืนนี้ข้าจะจัดงานเลี้ยงฉลอง ฮอกหัวเราะลั่นตอนนี้เขาหัวเราะเต็มที่ ลินเล่จ้องมองพ่อเขาย้อนไปตั้งแต่เขาจำได้เขาแทบไม่เคยเห็นพ่อของเขามีความสุขเช่นนี้มาก่อนเลย ในคืนนั้นเอง เสียงอึกกระทึกดังอยู่ภายในคฤหาสน์ตระกูลบาลุก แม้แต่ทหารยามเกินกว่า10 คน และครอบครัวของพวกเขาก็ยังได้รับเชิญทั้งหมด มีโต๊ะใหญ่5 ตัว ตั้งอยู่ในลานใหญ่ของคฤหาสน์ และทั่วทั้งคฤหาสน์ตระกูลบาลุกเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน อร่อย อร่อยจัง วอตันน้อยหยิบนี่บ้างหยิบโน่นกินบ้างด้วยความตื่นเต้น คุณชายลินเล่ขอแสดงความยินดีที่ท่านได้รับการยอมรับจากสถาบันเอิญ ในอนาคตคุณชายลินเล่จะต้องเป็นจอมเวทผู้มีพลังมากอย่างไม่ต้องสงสัย ทหารยามของตระกูลคนหนึ่งหัวเราะ ขณะที่เขาดื่มอวยพรให้ลินเล่อย่างสุภาพ ในงานเลี้ยงฉลองนี้ ลินเล่ตกเป็นจุดสนใจหลัก พอได้ทราบว่าลินเล่ได้รับการยอมรับเข้าศึกษาในสถาบันเอิญ ทุกคนต่างก็พากันตื่นเต้น ใครๆก็เข้าใจกันทั้งนั้นว่าการเข้าสถาบันเอิญได้หมายความว่าจะมีชะตาที่แน่นอน ในอนาคตลินเล่คงไม่อยู่แต่ในเมืองเล็กๆอย่างอูซัน พี่ลินเล่ทุกคนดื่มอวยพรพี่ข้าต้องการทำบ้าง วอตันน้อยถือแก้วน้ำผลไม้ พอเห็นมือเป็นมันของวอตัน เขาก็ยังยกแก้วน้ำผลไม้ตนเองชนแก้วกับวอตันน้อย มาเถอะเราพี่น้องกันนี่ ลินเล่ยิ้มขณะชูแก้ว ยามดึกที่หอบรรพบุรุษตระกูลบาลุก มีแต่เพียงลินเล่และพ่อของเขา ประตูหอบรรพบุรุษปิด และแถวเทียนทั่วทั้งหอบรรพบุรุษก็ถูกจุดทำให้ค่อนข้างอุ่น ยามนี้ฮอกจ้องมองป้ายวิญญาณที่อยู่กลางห้อง เสียงของเขาทุ้มขณะพูดว่า ลินเล่หลังจากนักรบเลือดมังกรคนที่5เกิดขึ้นแล้ว ตระกูลบาลุกเราก็เริ่มอ่อนแอรุ่นแล้วรุ่นเล่ายังไปไม่ถึงจุดที่บรรพบุรุษของเราทำได้เลย มรดกของบรรพบุรุษก็สูญหาย ทุกครั้งที่พ่อคิดถึงเรื่องนี้ พ่ออดที่จะละอายไม่ได้ เราเป็นตระกูลเลือดมังกรชั้นสูง ลินเล่ยืนอยู่ข้างหลังพ่อเขาไม่ส่งเสียงแต่อย่างใด เขาก็รู้สึกละอายเช่นกัน ตระกูลที่เก่าแก่คงอยู่มานานถึง 5,000 ปี ตระกูลนักรบเลือดมังกรลินเล่รู้สึกภูมิใจในใจ แต่มรดกเก่าแก่กลับหายไป ลินเล่ทันใดนั้นฮอกหันมามองลินเล่เขแมง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปพ่อจะไม่ทำกับลูกเหมือนว่าเป็นเด็กอีกแล้ว พ่อจะมองลูกในฐานะเสาหลักในอนาคตของตระกูลบาลุกของเรา ความหวังของตระกูลเราในอนาคตจะต้องอาศัยลูกทั้งหมด ขอรับท่านพ่อ ลินเล่พยักหน้าจริงจัง รอเดี๋ยวพ่อไปหยิบของมาก่อน ทันใดนั้นฮอกหมุนตัวและเข้าไปในห้องลับข้างหอบรรพบุรุษ จากนั้นไม่นานเขากลับมาพร้อมหนังสือเล่มหนาในมือ ลินเล่รับนี่ไปและอ่านให้ดี จดจำทุกอย่างไว้ นี่คือ ลินเล่มองดูหนังสือเล่มหนาที่เขาเพิ่งได้รับด้วยความสงสัย ไม่มีตัวหนังสือใดๆบนหน้าปก แต่เมื่อเขาเปิดดูมีตัวหนังสือเขียนไว้ในหน้าแรกว่า คัมภีร์ลับเลือดมังกร